ลมมันโชยมาพาหัวใจวัน สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะยายเพ็ญกำลังสิเฮ็ดเมนูลาบหมูค่ะทุกคนเนี่ยยายเพ็ญเตรียมของเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ยายเพ็ญเพิ่งออกไปเก็บพริกสดมากค่ะ เนี่ย จากนี่แหละค่ะต้นของเจ้าของนี่แหละค่ะอยู่ใกล้ๆต้นหมูฮูมีที่ต้นนึง กะว่าสิหั่นหั่นใส่หมดนี่เนาะค่ะเนาะลาบหมูนี่ถ้าบ่ใส่พริกสดบ่แซ่บค่ะทุกคนค่ะต้องใส่เนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกะขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ แล้วก็ สูตรยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ใส่ตะไคร้ค่ะทุกคนค่ะเนี่ยยายเพ็ญกะว่าสิหั่นหั่นหั่นบางๆเนาะค่ะเนาะหั่นหมดนี่แหละค่ะยายเพ็ญน่ะมักค่ะทุกคนค่ะกะว่ากินถือคำใดก็สิหอมห่วยๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็ผักกินกับกระดอกข่าล่ะค่ะทุกคนค่ะเก็บจากกำแพงบ้านเจ้าของนี่แหละค่ะ กำลังออกดอกไม้เนาะค่ะเนาะรอบที่สองแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวยายเพ็ญน่ะสิลงมือหั่นเครื่องปรุงก่อนเนาะค่ะเนาะสิหั่นตะไคร้ก่อนล่ะค่ะทุกคนค่ะ หั่นพริกหั่นตะไคร้ บรรยากาศ ช่วงเช้า บ่มีแดดแต่ว่าตอนนี้แดดจ้าเลยค่ะทุกคนค่ะ ช่วงเช้าๆสายจะเป็นถ่วงเนาะว่าโอ้ยก็ดีแต่แดดบ่มีเนาะ ผลปรากฏว่าเวลานี้แดดออกค่ะ สามียายเพ็ญน่ะ เราห่อนคือกันเนาะค่ะเนาะ อยู่ติดพัดลมตลอดเวลาเลยค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็สิมาตอบ เอ่อ คำถาม เอฟ ซี นำค่ะทุกคนค่ะเนื่องจากว่าคลิปแต่แต่อ่าก่อนหน้านี้นั่นล่ะค่ะที่ว่าเต่าสิเข้าบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วเขาบ่ได้ติดประตูนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะ ติดประตูสแตนเลสเข้าบ้านบ่ได้ เอฟ ซี หลายท่านเลยก็อยากสิฮู้ค่ะว่าบ้านเลขที่ยายเพ็ญน่ะ เท่าใด อยากสิไปเสี่ยงโชคพะนะ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญสิตอบเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้ามันบ่ออกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญหั่นหั่นก่อน หั่นบางๆ จะได้หอมห่วยๆเนาะเมนูลาบเนี่ย กับเมนูน่ะ ยำปลากระป๋องเนาะ ยำปลากระป๋องนี่ ถ้าบ่มี ตะไคร้ซอยบางๆโรยบนบ่แซ่บค่ะทุกคนค่ะบ่แซ่บ หั่นบางๆ กะว่าสิถือคำใดก็สิหอมห่วยห่วยเลย หัวใหญ่ๆนี่ล่ะ อยู่ข้างกำแพงยายเพ็ญนี่ล่ะ สวนปุ่นก็หลายเนาะค่ะเนาะ สวนปุ่นตะไคร้ก็หลาย แม่ยายเพ็ญเก็บไปขายเรื่อยล่ะค่ะตะไคร้ แต่ว่าช่วงนี้ผักอื่นๆก็บ่มีดอกค่ะทุกคนค่ะ บ่มีให้ได้ขายดอกเพราะว่าก็จังฮู้นั่นล่ะค่ะ มันบ่แม่นยามมันเนาะมันบ่แม่นหน้ามันบ่แม่นยามมันแล้วจังซี่ล่ะค่ะ บักแฟงนี่ก็ บ่มีแล้ว หลังจากที่ ข้างมันหักเนาะ ต้นมันก็ตายค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าบักแฟงแม่ยายเพ็ญน่ะ อ่าปลูก ปลูกรอบ อ่าที่ได้ขายบ่อยๆนี่รู้สึกว่าคุ้มมากค่ะทุกคนค่ะอยู่ได้หลายเดือน อยู่ได้หลายเดือนแฮง ปลูกแต่พู้นไหมค่ะตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าว อืมตั้งแต่เดือนตุลาพู้นน่ะ คุ้มแฮง อยู่ได้โดน เป็นหน่วยรอบแรกๆก็บ่งามดอกค่ะ บ่งามเลย เป็นหน่วยออกมาคล้ายๆกับมีแมงมีแมงอ่าเจาะจังซี่ไหมค่ะทุกคนค่ะ หน่วยบ่สวยบ่งาม อ่ะพอตอนหลังๆมาเนาะ หน่วยงามค่ะ จะเป็นเพราะหยังมันเป็นโรคบ่อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ หั่นบางๆบางๆ ใส่หลายแน่เนาะ จะได้หอมๆ เสียงก็สิดังแน่เด้อค่ะเด้อ มื้อเช้าสามียายเพ็ญก็หาเลี้ยงหาลาวเด้อทุกคนหาเลี้ยงหาลาวให้กับของเก็บโต เพิ่มเติม ตอกย้ำ เฮ็ดให้เราน่ะ อ่า บ่มักต้นผักขา สร้างต้นผักขายายเพ็ญน่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกกว่าเก่า <laughs> เพราะว่าหยัง เราตัดปานใดเราก็ได้แผลค่ะทุกคนกับเรื่องทั้งเรื่องเนาะเราก็เลยสร้างผักขายายเพ็ญ <laughs> เราบอกจังซี่เลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เราว่าเราบ่มักเลยต้นผักขายายเพ็ญนี่ <laughs> เราบ่เข้าใจยายเพ็ญว่า อ่าคือจงมันไว้กินได้เราว่า <laughs> เพราะว่าลำต้นมันมีแต่หนามเราว่า <laughs> เนี่ยตัดไปได้เราก็ได้แผลเราเลยสร้างเนาะค่ะเนาะ หั่นบางบางบาง หั่นบางบาง ทุกคน ใส่หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลย นี่กับพริกสดเนาะค่ะเนาะหั่น มีเหลืออยู่ต้นหนึ่งค่ะ มันเป็นต้นเก่าปลูกโดนแล้วค่ะที่นี่มันอยู่ไกลยายเพ็ญเนาะมันอยู่ไกลน้ำค่ะทุกคนค่ะ เวลายายเพ็ญหดต้นต้นหมกฮุงเนี่ย มันก็จะได้รับน้ำไปน้ำ ก็เลยเอ่อ อยู่ได้โดนเนาะค่ะเนาะต้นเนี่ย มาตักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ ห่อนอบเอาเลยค่ะ ปันตู้อบเลยในเวลานี้ ยายเพ็ญก็ลืม ปิดพัดลมมาทางผีเลยค่ะทุกคนเปิดพัดลมอย่างดีแต่ว่า บ่ได้ปิดมาทางผีเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ถามมานั่นแหละค่ะคอมเมนต์หลายมากเลย คอมเมนต์มาหลายอีหลี ว่าอยากอยากรู้ว่า บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ อ่ะอย่าเป็นกะ กะสิตอบในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ หลายค่ะ บางท่าน เพิ่นก็แชทเข้ามาถามหลังไมค์ก็มีแต่ว่าจะเป็นบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นอยากรู้ไหมค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวพวกเดี๋ยวความที่ว่าเลี้ยงเต่านี่แหละค่ะทุกคนค่ะเต่าเนาะ ก็เฮ็ดให้ อ่าเป็นแต่ชวนติดตามเด้ทุกคนอ่ะยายเพ็ญก็ยังงงเลยสามียายเพ็ญยังงงเลย เฮาไปปล่อยแล้วคือกลับคืนมา มันแปลกบ่ทุกคนว่า เฮาไปปล่อยแล้ว ก็ยังคลานด้อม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 ข้ามถนนมาอีก เออ กระทั่งที่หมองยายเพ็ญไปปล่อยเนาะมันก็เป็นไฮ่ไฮ่หนองไฮ่นาได้ทุกคนค่ะ มันมีน้ำมีหนองแล้ว เป็นหยังต้องกลับมาหม่องเก่าหม่องอื่นเยอะแยะหม่องไปไหมทุกคนว่าบอกสิไปซ้ายไปขวาก็ไปติ เนาะทุกคนว่าบอกหม่องไปเยอะแยะ ข้านข้ามถนนมา กลับมาประตูพะนะทั้งทั้งที่ประตูยายเพ็ญกับหม่องปล่อยมันไม่ได้ตรงกันเด้ มันบ่ตรงมันเฉียง ประตูยายเพ็ญอยู่จังซี่เนาะหม่องหม่องปล่อยก็สิอยู่จังซี่ เนี่ยทุกคนอ่ะมันมันมันไม่ได้ตรงกันเด้ค่ะมันไม่ได้ตรงกันแบบนี้ มันห่างออกมาจังซี่เลยเด้ เอา งึดงึดงึดค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็งึดอยู่คือกัน งึดคักเลย เกี่ยวกับอ่าเหตุการณ์เต่ามือนั่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะคุ้นคิด คักเลยค่ะ เอฟ ซี หลายท่านก็ว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็ เอ่อ ภาวนาคือกันค่ะทุกคนค่ะให้มันเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะให้ ให้ ให้เป็นเรื่องดี อืม มาให้โชคให้ลาภ อืมยายเพ็ญก็สิได้โชคดีเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี บางท่านก็ตีเป็นเลขเป็นหวยให้แหน่ <laughs> ตีเป็นเลขเป็นหวยให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ ว่าเต่า เอ่อคนเป็นตัวนั่นตัวนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยส่วนมากเลย เพิ่นถามมาว่าบ้านเลขที่เท่าใด บ่ว่าสิอยู่ทาง ช่อง YouTube หรือทางเพจ เพจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะ ก็ลงคลิปทุกมื้อคือกันค่ะทุกคนค่ะทางเพจเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ถามบ้านเลขที่คือกันค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยสิตอบเนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้ <laughs> บ้านเลขที่ยายเพ็ญอ่าซื้อง่ายมากค่ะทุกคนค่ะ บ่เปลืองเงินพร้อมมันเป็นเลขโตเดียว มันเป็นเลขโตเดียวมันเป็นเลขเบิ้ลค่ะทุกคนค่ะโตเดียวเลยค่ะซื้อง่ายมาก ซื้อบ่ต้องกลับ บ่เปลืองเงินหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าซื้อหลายเด้อค่ะเด้อค่ะเพราะว่า เอ่อ ย่านมัน ย่านมันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะค่ะ อาจจะเป็นเอ่อ เรื่องบังเอิญซื่อๆก็ได้ บังเอิญมา มาอยู่หน้าประตูบ้านยายเพ็ญซื่อๆก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ ยัน ยันว่ามันบ่ออกจังซี่นะคะทุกคนค่ะยันทุกคนหมดเงินหลายค่ะ บ่อยากให้ซื้อหลายเนาะค่ะเนาะค่ะ บัดสิว่าโอ้ยยายเพ็ญรอให้เสียเงินเสียคำจังซี่เด้ ยายเพ็ญก็บ่สบายใจเนาะค่ะเนาะบอกไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะว่าจะซื้อหลายเด้อค่ะเด้อ บ้านเลขที่ยายเพ็ญน่ะ เจ็ดเจ็ด ตัวเดียวค่ะ บ่บ่ต้องได้กลับยากเลยค่ะมันเป็นเบิ้ลเนาะค่ะเนาะเจ็ดเจ็ดค่ะ บอกแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะ อ่าเป็นจังบุญเนาะค่ะเนาะถ้าออก ถ้าออกก็ดีไปเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็จะได้มีโชคมีลาภค่ะ บ่ต้องไปซื้อหลาย จะไปซื้อให้เกินร้อยบาทเด้อค่ะเด้อค่ะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อพอได้อ่าเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะซื้อใบเดียวก็พอเนาะค่ะเนาะซื้อหลายเปลืองเงินค่ะลงทุนแค่ร้อยเดียวก็พอแล้วค่ะทุกคนค่ะ พอได้ลุ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาจารย์ยายเพ็ญเว้านั่นล่ะค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ซื้อก็ได้ เนาะแต่ว่าก็แปลกแปลกเว้ย เอาเอาไปแล้วก็ยังกลับมาหม่องหม่องเก่านี่ไหมทุกคน เอาไปแล้วก็กลับมาหม่องเก่าเวลามันห่างกันเท่าใดทุกคนว่าจากตีสี่ครึ่งกลับมาหาตีห้า สิบแปดนาทีนี่มันห่างกันเท่าใดค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะ ครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์นี้ของยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะก็เคยมีแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญเคยฝันหลังจากที่ยายเพ็ญอ่าขึ้นบ้านใหม่บ้านยายเพ็ญหลังนี้แล้วเนาะเคยฝันค่ะทุกคนค่ะฝันว่า สร้างน้อยขึ้นบ้านยายเพ็ญ สร้างว่าแม่นว่า อ่าสร้างตัวใหญ่ลูกสร้างไหมทุกคนสร้างน้อย ขึ้นบ้านยายเพ็ญย่างง่อมๆขึ้นไปเลยกับคนเลี้ยงสร้างคนดูแลสร้าง คนหนึ่ง ย่างขึ้นไป อ่าดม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 แล้วว่า ไปเข้าห้อง ห้อง ห้องรับแขก บ้านยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะ เข้าไปแล้วหมูปูจูดเลยได้ทุกคนนอนลงไหมหมูหมูปูจูดเลยไหม ยายเพ็ญก็เลยซื้อบ้านเลขที่ ออกเป๊ะเลยทุกคน แต่แต่ก่อนเนาะเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันออกดูดูค่ะทุกคนค่ะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะออกดูอีหลีค่ะ ยายเพ็ญน่ะ ถือถือเอ่อบ้านเลขที่เจ้าของนี่ อยู่เรื่อยเลยค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าหลังๆมันนี่เบิ้ลตัวนี่มันบ่ค่อยออกหรอกค่ะทุกคนค่ะก็จะไปซื้อหลายเด้อค่ะเด้อ ฝันฝันเห็นสร้างนี่คืออันนี้ของจริงเลยเลขออก เลขออกบ้านบ้านที่อีหลีบ่ว่าสิเข้าบ้านไผก็สร้างมาออกบ้านเลขที่อ่าคนนั้นล่ะค่ะทุกคนค่ะทาเขาเนาะค่ะเนาะ ตามที่ยายเพ็ญน่ะเคยฝันมาเนาะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วยายเพ็ญก็สิปรุงเนาะค่ะเนาะ ปรุงเลย พูดบางบักนาวยายเพ็ญบัดในปาก คลิปนี้ก็สิยาวแน่เด้อค่ะเด้อ ดีอยู่เด้มื้อเช้านี่สามียายเพ็ญบ่สูน งัดเงาอันผักขายายเพ็ญออก <laughs> ดีอยู่เด้ค่ะทุกคน เราบ่สูนเนาะ <laughs> เราได้แผล คนโตใหญ่เฮ็ดเวียกเนาะค่ะเนาะ ไปเบิดแฮงเลยนะ ไปแบบ อ่าเฮ็ดแบบบ่แพงชิงเจ้าของแหมค่ะทุกคนค่ะสามียายเพ็ญน่ะ เอาหมดเหี่ยหมดแฮงเลยจังซี่น่ะค่ะบ่ระมัดระวังพร้อมเนาะค่ะเนาะ อืม ยายเพ็ญก็สิบีบมะนาวเลยเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลย มะนาวน้ำเยอะมาก อืม บีบลงไปเลย ไม่รู้ว่าทุกคนสิได้ยินเสียงยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะ เสียงพัดลมดัง ค่ะ ในบักนาวลงไปน้ำตัวนี้ ใส่ละโอ้ย ส่วนไปใส่แล้วจะตักออกก่อนนะ บ่อยากกินถึงเนาะค่ะเนาะ กินถึงเม็ดบักนาวนี่มัน เอ่อเสียรสชาติเนาะค่ะเนาะ บีบลงไป สองเปียงแล้ว อ่าอย่าเพิ่งใส่อีกเนาะค่ะเนาะ ใส่หอมลงไปเลยค่ะ หอม ตะไคร้ใส่ไปเลย ปรุงเสร็จก็ถือว่าเสร็จสิ้นกินได้เนาะค่ะเนาะพริกป่น ใส่ลงไป ข้าวคั่วขาดบ่ได้ คันบ่ใส่ มันบ่แม่นลาบหมูเนาะค่ะเนาะ มันบ่แซ่บค่ะทุกคนค่ะ เมนูลาบหมูยายเพ็ญเนี่ยถ้าบ่มีข้าวคั่วเนี่ยยายเพ็ญสิบ่เฮ็ดเลย <laughs> ต้องเตรียมข้าวคั่วให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ผงนัว ใส่ลงไป ส่วนมันน้อยค่ะทุกคนค่ะ น้ำปลา แต่มันเค็มเนาะค่ะเนาะ คนเลยค่ะเปรี้ยวเบิ่งถ้าบ่เปรี้ยวเพิ่งใส่บักนาวอีกเนาะค่ะเนาะ ปลา แค่นี้ก็หอมห่วยๆละ หอมข้าวคั่วหอมตะไคร้ หอมน้ำบักนาว อืม โอ้ย อร่อยอร่อยอร่อย ใส่พริกสดพร้อมนะขอเนาะแซ่บค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้ว มีการเคาะพร้อม <laughs> ทุกคน สีสันลาบหมูไม่ได้แซ่บบ่ค่ะหอมมากเลย <laughs> ชวนหิวมากเลยในเวลานี้ ยายเพ็ญกะจีบ่ได้กินโชว์เด้อค่ะเด้อค่ะมาทักมาทายล่ะค่ะทุกคนค่ะนี่ล่ะเมนูยายเพ็ญมื้อนี้เนาะค่ะเนาะลาบหมูล่ะค่ะทุกคนค่ะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะค่ะผักนี่แหละค่ะจากสวนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ จะซื้อหลายเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมันสิหมดเงินหลายค่ะ